สวัสดีค่ะ ดิฉัน Valenzaa Tear วันนี้ก็มีเรื่องเล่าหลอนๆ ซึ่งเป็นเรื่องจริงมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เรื่องก็ผ่านมาเกือบ 19 ปีแล้ว ดิฉัน พี่สาวแล้วก็พี่ชายนะคะ เป็นคนละพ่อกัน มีแม่คนเดียวกัน และทีนี้แม่ก็ได้มาแต่งงานใหม่กับพ่อของดิฉันนะคะ ดิฉันเป็นลูกคนสุดท้อง และทีนี้ พอหลายเมื่อ 19 ปีก่อนนี้ <laughs> เอะอะไรมาขัดจังหวะ เมื่อ 19 ปีก่อนนั้น รวบรัดตัดตอนไปเลยแล้วกัน พ่อของพี่สาวก็ได้ตรวจพบว่าป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แล้วก็ได้ย้ายจากกบินทร์บุรี โรงพยาบาลที่อยู่กบินทร์บุรี มารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลใกล้ๆบ้านนะคะ และทีนี้ก็มาออกมาจากโรงพยาบาลใกล้บ้านแล้วเนี่ยก็ได้มาพักฟื้น ก็ได้มาอยู่ห้องแถวประมาณ1 เดือน แล้วจากนั้นแม่ของดิฉันก็เลยบอกว่าไม่ต้องเกรงใจนะ ให้มาพักฟื้นที่บ้านได้1 เดือนถัดมา คุณลุงก็ได้มาพักฟื้นที่บ้านนะคะ อาการเจ็บป่วยของโรคมะเร็งเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทรมาน เขาน่าจะเป็นมะเร็งที่ถุงน้ำดี ทีนี้ต้นเหตุของมะเร็งก็สันนิษฐานกันว่าคุณลุงเนี่ยสมัยตอนหนุ่มๆชอบกินพวกปลาร้าบอง พวกปลาร้าสับปลาร้าดิบๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ก่อเกิดมะเร็งได้ เป็นมะเร็งที่ถุงน้ำดีนะคะ ทีนี้ก็มาพักฟื้นอยู่ ก็รวมระยะเวลาที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายก็2 เดือนนะคะ โดยประมาณ ทีนี้พออยู่มาวันหนึ่ง วันนั้นดิฉันก็ไปทำงานนะคะ ยังทำงานที่โรงแรมอยู่นะคะ ก็คุณลุงก็มีอาการโคม่า แล้วข้างบ้านก็พาไปส่งโรงพยาบาลที่ใกล้บ้าน เราขอไม่เอ่ยชื่อโรงพยาบาลแล้วกันนะคะทีนี้พาไปส่งโรงพยาบาล พอตกกลางคืนมา ทุกคนก็นอนไม่ค่อยจะหลับ สักประมาณ 2:30 ก็พากันนอนแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ ทีนี้ก็วันนั้นก็ไม่มีลมไม่มีฝน ก็อยู่ๆก็ได้ยินเสียงหลังคาดังตึ้งตึ้งตึ้ง อยู่พักหนึ่งเอ๊ะจะว่าตัวอะไรมากระโดดใส่ออกไปยืนดู ไปมองดูก็ไม่เห็นมีตัวอะไร ไม่ใช่แมว ไม่ใช่ตัวอะไร ก็เป็นเสียงหลังคาดัง ตึ้งตึ้งตึ้งอยู่พักหนึ่ง พี่สาวกับดิฉันก็ลุกขึ้น แม่ไม่มั่นใจว่าตื่นหรือเปล่า เหมือนแม่ก็จะตื่นเหมือนกัน เพราะว่า เราก็พากันกังวลว่าอาการของคุณลุงเนี่ยจะเป็นยังไง จะทรุดหรือจะดีขึ้นไหม นะคะ แล้วทีนี้พอ ห่างกันสักประมาณครึ่งชั่วโมง ทางโรงพยาบาลก็โทรเข้ามือถือพี่สาว โทรมาแจ้งว่า คุณลุงได้เสียชีวิตลงแล้วนะคะ ก็คือพ่อของพี่สาวได้เสียชีวิตลงแล้ว ทุกคนก็ พากันเสียใจนะคะ แต่ก็พากันหลอนอยู่นิดๆ แล้วก็พูดว่า โอ้ สงสัยจะต้องเป็นวิญญาณของคุณลุงแน่ๆเลยที่ออกมา มาแจ้งให้ทราบว่าคุณลุงนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว โดยการทำให้หลังคาดังนั่นเอง แต่คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่ยังไงดิฉันก็เชื่อว่าวิญญาณเนี่ยมีจริงค่ะแน่นอน เพราะคนเราเนี่ยมีร่างกายเป็นกายหยาบกับวิญญาณที่เป็นกายทิพย์นะคะค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ตายไปแล้ววิญญาณก็จะออกจากร่าง บ้างก็ว่า 7 วัน ถึงจะรู้ว่าตัวเองตาย เรื่องอย่างนี้ ตามองไม่เห็นก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีนะคะ ถ้ามีเรื่องหลอนๆอื่นๆ เดี๋ยวจะนำมาแชร์กันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ